ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สาวอ้นเล่าในรายการเรื่องเดียวที่ยังทำใจไม่ได้ เรื่องเดียวที่ยังทำใจไม่ได้น่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ ไม่ตลกร้องไห้หนักครั้งแรก อ้นศรีพันธ์นักแสดงพิธีกรสายฮามาเปิดใจกับเจนนี่เฟอร์คิ้มถึงกับน้ำตาไหลหนัก เรื่องเดียวที่อ้นศรีพันธ์ยังทำใจไม่ได้ เจ๊คิมกินรอบวง EP 15 กับความหลงรักหลานชายน้องอาทิหนักมาก ตั้งแต่รู้ว่าน้องสะใภ้ตั้งท้องเล่าไปก็น้ำตาไหลไปอยากให้หลานอยู่ด้วยนานๆ ทั้งยังเผยติดตลกคิดว่าพ่อแม่เขาคงมีรำคาญแต่ก็ต้องทนหนูรักเขาพ่อแม่เขาจะรำคาญยังไงไม่รู้ แต่ความหวังดีของเราที่เราเป็นลุงป้าแท้ๆก็รักแล้วทำยังไง อยากเจอทุกวันอยากกอดไปทำงานไกล ไปต่างจังหวัดใจจะขาดต้องเปิดคลิปเขา บางทีอยู่ที่ทำงานเปิดคลิปเขาอ้นร้องไห้เลยคิดถึงอ้นเล่าไปน้ำตาไหลไม่หยุด ถามว่ากลัวอะไรนอกจากความคิดถึงมาก อยากกอดอยากรักเขาแล้วอ้นกล่าวว่ากลัวอาร์ตหรือดีเจอาร์ตน้องชายกับแยมน้องสะใภ้อาจจะไม่ไว้ใจเราเข้าใจเขามีลูกเขาก็ต้องเห่อะยังไม่ถึงเวลาจะมาฝากลุงป้า แต่เขาเอาไปฝากบ้านคุณยายก็เข้าใจผู้หญิงต้องยึดคุณแม่เขาเป็นหลัก เราแค่อยากให้มาฝากเราบ้างแค่นั้นจริงๆ อยากชื่นใจข้ามวันบ้าง วันเดียวก็ได้แค่นอนด้วยกัน เมื่อถามว่าพี่เออนันต์บุญนาคสามีบอกให้ใจเย็นไหม ยังไงเราก็เป็นแค่ป้าอ้นตอบทันทีว่าไม่ พี่เอไม่พูดอะไรเลย พี่เอใจร้อนกว่าหนูอีก พี่เอบอกเมื่อไหร่อาทิจะมานอนบ้านเราบ้าง เราไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่เป็นไร เรารักอาทิไปแล้วก่อนจะน้ำตาไหลอีกครั้ง อ้นเผยคำพูดสามีหลังผ่านช่วงเวลาที่เมียดูแลเรียกว่าเช็ดฉี่เช็ดอึสามีกลับมาเดินได้ปกติหลังประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ว่าพี่เอจะพูดเสมอว่าถ้าชีวิตพี่ไม่มีอ้นชีวิตคงแย่อ้นก็จะพูดกับพี่เอเหมือนตอนแต่งงานว่าไม่ว่าจะต่อสายอะไรก็จะเดินตามได้หรือไม่ได้พี่เอก็จะอยู่กับอ้นตลอดถ้าวันหนึ่งไม่มีอ้นแล้วพี่ต้องตามอ้นไปให้ได้เร็วที่สุดถามว่าถ้าเขาไปก่อนเราอ้นอึ้งไปก่อนตอบว่าคงให้อาทิปอบหลายปีหนูคงแย่อ้นฝึกอารมณ์ต่างๆได้แต่อย่างเดียวที่ไม่ได้เมื่อคิดถึงวันที่เราต้องจากกันไปหนูปลงอันนี้ไม่ได้หนูต้องฝึกเยอะๆพี่เอพูดเสมอว่าเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้จะได้ใช้ชีวิตกันให้มากกว่านี้เราบอกเขาแค่ว่าแค่นี้ก็เยอะแล้วดีกว่าไม่ได้เจอเลยคิดแบบนี้ดีกว่าโดยทำเอาคิมถึงกับร้องไห้ไปด้วยบอกว่าชีวิตไม่เคยมีใครพูดแบบนี้ให้เลย